สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเม้ามันคันปากนะครับ วันนี้อยู่กับผมโอมเอกภพคนเดียวนะ คุณแม่เต๋าทีวีพูติดภารกิจเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับ มาไม่ทันก็ไม่เป็นไรครับ อยู่กับโอมไปแล้วกันนะ ในช่วงนี้รับรองว่ามีข่าวบันเทิงแซ่บๆ เด็ดๆ มันๆ นะฮะ เหมาะสมกับเม้ามันคันปากไง มาฝากอย่างแน่นอน อย่าลืมกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับ ช่วงแรกนี้นะฮะอยู่กับโอมแล้วก็อยู่กับเพื่อนของเราอีกหนึ่งตัวที่อยู่ด้านหน้านี้นะฮะกับโซโซโนครับเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่จะดูแลน้ำหนักครับ ใครมีปัญหาอ้วนง่าย อ้วนลงพุงทานไปแล้วก็อ้วนขึ้นแบบปุ๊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 บแต่พอจะลดมันไม่ค่อยจะลงสักเท่าไหร่เนี่ยโซโซโนช่วยคุณได้เพราะเป็นการคิดค้นของพี่ขวัญบิลมลินนะฮะที่คิดค้นตัวเขาเรียกว่าเป็นตัวที่อยู่ในกล่องโซโซโนแล้วกัน ให้กับลูกชายตัวเองคือน้องต่อ น้องต่อเนี่ยแต่ก่อนอายุเนี่ยอายุน้อยร้อยโลฉายานี้เลยครับ เพราะอายุเนี่ยยังน้อยแต่น้ำหนักขึ้นไปร้อยกว่าโลแล้ว ปัจจุบันครับเหลือเชื่อมากคุณผู้ชม ลดแล้วจากร้อยกิโลเหลือเพียงแค่หกสิบโลหายไปสี่สิบโลเนี่ยนะฮะเพราะทานโซโซโนครับเพราะโซโซโนนะครับเขามีตัวซินไบโอติกที่มีจุลินทรีย์พิเศษเลยนะฮะคือพรีไบโอติกแล้วก็โปรไบโอติกที่จะไปเคลือบลำไส้ทานแล้วไม่ปวดบิดทานไปแล้วเนี่ยขับถ่ายดีไม่ถึงกับท้องเสียนะฮะแต่เป็นการขับถ่ายปกติ แล้วก็จะไปเคลือบลำไส้เวลาเราทานอะไรที่มีประโยชน์เนี่ยร่างกายเราก็จะดูดซึมได้โซโซโนช่วยคุณได้นะครับเอาเป็นว่าถ้าใครเนี่ยสนใจโซโซโนตัวนี้จะช่วยในการ block burn ดีคูณสองเลยทีเดียวนะครับไม่มีผลข้างเคียงและการันตีครับพี่ขวัญบอกว่าไปออกมาแล้วนะฮะฟรีทีวีทุกรายการรายการดังๆทั้งนั้นเนี่ยโหนกระแสก็ไปมาหลากหลายรายการไว้เนื้อเชื่อใจกับโซโซโนได้เลยนะครับวันนี้นะฮะใครอยากจะดูแลเรื่องของน้ำหนักทานแล้วไม่ yoyo effect ต้องโซโซโนวันนี้มาพร้อมกับโปรโมชั่นโอมมาฝากกันด้วยแล้วกันนะฮะหนึ่งกล่องนะครับวันนี้ปกติราคา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทครับแต่ถ้าใครสนใจวันนี้ลดเลยครับหนึ่งกล่องเหลือเพียงแค่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะฮะโปรดีๆแบบนี้มีที่นี่ที่เดียวที่เม้ามันคันปากนะครับอ่ะแต่บางคนบอกว่าทานเท่าไหร่จะลดทานเท่าไหร่ถึงจะลดเหมือนน้องต่อน้องต่อแนะนำวิธีเคล็ดลับการปรับอาหารแต่ต้องทานโซโซโน่เนี่ยสามกล่องนะฮะแล้วควบคู่การออกกำลังกายควบคู่การรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ไปด้วยอ่ะถ้าใครสนใจวันนี้ลดแล้วนะฮะหนึ่งกล่องจาก หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ เหลือ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ เท่านั้นสนใจติดต่อพี่ขวัญได้เลยที่ ไลน์ แอดนี้นะครับขึ้นด้านล่างครับโซโซโนไทยแลนด์หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยด้านล่างนี้นะครับอ่ะฝากไว้ด้วยแล้วกันนะฮะอ่ะคุณผู้ชมครับเม้ามันคันปากวันนี้เริ่มต้นนะคุณผู้ชม เมื่อวานนี้พูดถึงเยอะมากเลยกับคุณแอนนาเซเลบริตี้นะพิธีกรชื่อดังครับออกมาแถลงข่าวอย่างเป็นทางการและประกาศอำลาหน้าจอในบทบาทพิธีกรและก็จะไปอยู่ต่างประเทศเอ๊ะจริงหรือเปล่าบางคนบอกว่าไปอยู่ต่างประเทศเนี่ย จะหนีคดีหรือเปล่าหรือบางคนบอกว่าคดีจบแล้วถึงไปหรืออะไรยังไงเพราะล่าสุดเนี่ยเขาบอกว่าจะไปเที่ยวปารีสเจ็ดวันใช่ไหมฝรั่งเศสเจ็ดวันเขาบอกยืนยันนะครับว่าไม่ได้หนีคดีนะจ๊ะเดี๋ยวกลับมารายงานตัวอย่างแน่นอนนะครับคุณผู้ชมครับทางแฟนๆต่างใจหายไม่น้อยเลยนะครับเมื่อล่าสุดเองคุณแอนนานักข่าวบันเทิงพิธีกรชื่อดังได้มีการตั้งโต๊ะแถลงลาออกจากวงการบันเทิงครับและก็ประกาศยุติบทบาทพิธีกรตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปอยากจะขอประกาศตรงนี้ว่าจะขอออกจากวงการบันเทิงไม่อยากใช้ชีวิตตรงนี้อีกแล้วอยากไปใช้ชีวิตส่วนตัวไปทำธุรกิจอื่นๆที่ไม่ใช่ธุรกิจที่ทำให้คนอื่นมาวิพากษ์วิจารณ์นะครับเพราะว่าทบทวนดูแล้วว่า เราไม่สามารถที่จะรับเรื่องราวต่างๆไหวได้นะครับส่วนที่ออกจากวงการบันเทิงก็คือตั้งแต่เกิดเรื่องอ่าเพื่อนก็คือคุณแตงโมนิดาเสียชีวิตไปเนี่ยความรู้สึกมันดาวเลยพี่ขอพูดคำพูดของแตงโมที่เคยบอกกับพี่นะว่าแอนนาเธอจัดรายการไม่ดังหรอกเพราะเธอไม่กล้าขยี้ไม่กล้าพูดคำพูดแรงๆจัดไปยังไงก็ไม่มีอนาคตเขาเคยพูดกับเราแบบนี้ซึ่งมันก็เป็นจริงนะครับคุณแอนนาบอกว่าคิดถึงคำพูดของเพื่อนเลยนะฮะล่าสุดเองนะครับคุณแอนนาก็ได้มีการ cast งานกับแบรนด์นะครับโอกูตรูนะครับผ่านเรียบร้อยแล้วแต่ยังไม่ขอพูดชื่อแบรนด์ไป cast ที่ปารีสนะฮะซึ่งนะครับพรุ่งนี้เดินทางไปปารีสเจ็ดวันแล้วก็มีกระแสบอกว่าไปปารีสหนีคดีหรือเปล่าคุณแอนนายืนยันว่าไม่ได้หนีนะคะให้ทางทนายแจ้งเจ้าพนักงานเรียบร้อยแล้วว่าจะกลับมารายงานตัวอีกทีคือวันที่แปดกรกฎาคมนั่นเองนะครับ งานนี้นะฮะหลายคนก็ถามว่า ทำไมถึงต้องตัดสินใจอะไรต่างๆนานาเนี่ยนะครับ แล้วก็พูดถึงว่าแล้วคดี หวยกองสลากพลัสไอ้ลอตเตอรี่ทิปอะไรเนี่ยไปถึงไหนแล้วคุณแอนนาก็ยืนยันนะครับว่าไอ้คดีลอตเตอรี่คุณแอนนาพูดตรงๆนะมันเป็นตัวเรามันก็เลยดังแต่จริงๆแล้วตัวคดีมันเล็กมากนะครับบอกแล้วว่าแอนนาเป็นเพียงแค่พรีเซนเตอร์เรามีหลักฐานทุกอย่างครับในชั้นสืบสวนเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ให้เราเนี่ยเอาหลักฐานทั้งหมดมาให้ดูแอนนาเชื่อว่าหลักฐานทั้งหมดแล้วนะฮะที่เรามีอยู่เนี่ยน่าจะเพียงพอนะครับและยืนยันว่าเราเป็นแค่พรีเซนเตอร์หลักฐานจะบอกแบบนั้นนะฮะหลักฐานมันไม่เกี่ยวข้องกับแอนนาหรือว่าพี่ตะดังนั้นไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับคราวนี้เองเนี่ยนะครับหลังจากที่แถลงข่าวจบคุณแอนนาก็ได้มีการโพสต์เลยนะครับลง Facebook ของตนเองระบุว่าอำลาหน้าจอทีวีจบบทบาทพิธีกรแล้วตั้งแต่วันนี้รักและขอบคุณช่องแปดมากๆจากนี้ขอทำตามความฝันทำงานในต่างประเทศเตรียมพาลูกพาแมวทั้งหมดไป ยู เอส เอ นะคะรอจบคดีส่วนการขายของจะนำสินค้านะครับจาก ยู เอส เอ ยู เอส เอ ครับเพื่อขยายฐานตลาดลูกค้าเดิมให้กว้างขึ้นไปนะครับก็เป็นการโพสต์ หลังจากที่ คุณแอนนาเนี่ยนะครับมีการแถลงข่าวกับพี่ๆสื่อมวลชนไปนั่นเองนะครับซึ่งงานนี้เองเนี่ยหลายคนก็คิดว่าเฮ้ย การประกาศลาครั้งนี้เนี่ยจะเป็นการประกาศลาที่แบบจริงจังหรือเปล่าแต่บางคนก็บอกว่าก็น่าจะจริงนะครับเพราะคุณแอนนาเคยมีการไลฟ์สดแล้วก็พูดว่า ใน อนาคตข้างหน้าเนี่ยอาจจะไม่ได้ทำงานในสายบันเทิงแล้วอาจจะไม่ได้ทำงานในวงการสื่อหรืออาจจะไม่ได้อยู่ในประเทศไทยคุณแอนนาเคยพูดแบบนี้นะครับแล้วก็คิดว่าอยากจะไปใช้ชีวิตที่เป็นความฝันนะมาตั้งนานแล้วก็คือไปอยู่ต่างประเทศอาจจะประกอบอาชีพเป็น นางแบบเป็นอะไรเซเลบริตี้หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับเราก็ต้องรอดูต่อไปแต่ใดๆทั้งหมดทั้งมวลแล้วเนี่ยนะครับคุณแอนนาบอกว่าไปหลังจบคดี ของหวยทิพย์อย่างแน่นอนและก็ที่ไปปารีสเจ็ดวันเนี่ยไป cast งานนะจ๊ะไม่ได้หนีคดีแต่อย่างใดจ้านะครับอ่ะจบที่คุณแอนนาไปนะครับเพราะว่ามันก็เหมือนมีอะไรพูดเยอะแยะมากมายครับเราเราก็รู้ๆกันอยู่นะฮะส่วนเรื่องของคดีความของกองสลากพลัสใช่ไหมหวยทิพย์เขาก็ดำเนินการมีหลักธงหลักฐานไปเรียบร้อยแล้วดีกว่านะฮะอ่ะคุณผู้ชมไปดูเรื่องนี้อีกเรื่องหนึ่งที่เมื่อวานพูดถึงเยอะมากที่บอกว่ามีสื่อค่ายยักษ์ใหญ่ใช่ไหม ประกาศยุติแล้วก็เทพนักงานพนักงานแล้วผลสุดท้ายเราก็ไปตามหากันนะว่าเฮ้ยค่ายไหนช่องไหนอะไรยังไงผลสุดท้ายสรุปว่าเป็น jsl jsl เนี่ย ตั้งแต่เด็กเนี่ยโอมเนี่ยดูรายการของมาตลอดเลยนะโตมากับ jsl จริงๆนะไม่ว่าจะเป็นนะครับรายการข่าวหรือจะเป็นเจาะใจอันนี้ก็เป็นของ jsl นะครับหรือจะเป็น กิ๊กดูนะฮะหรือจะเป็น รายการแบบที่เป็นแบบเชิงสารคดีอะไรก็เงี้ยคือตอนเด็กๆนะแต่พอโตมาเนี่ยเราก็จะเห็นรายการนู่นนี่เยอะแยะมากมายเนี่ยเพิ่มเข้ามาอีกแล้วก็เปลี่ยนไปหลายช่องมากเลยนะครับซึ่งหนึ่งคนที่เคยเป็นอดีตพิธีกรนะครับ ในบริษัทหรือว่าค่ายของ jsl นั่นคือพี่ต๊ะ นารากรติยายนครับก็คนนี้นะครับสายข่าวสายนักข่าวโอก็ดูรายการพี่ต๊ะมาแต่ก่อนที่อยู่ช่องเจ็ดนะฮะก็พี่ต๊ะ นารากรเนี่ยอดีตพิธีกรรายการเจาะใจนะครับเพราะปัญหาหนี้สินของ jsl นะครับเพราะพี่ต๊ะเองออกมาพูดว่าตัวเองก็เคยเป็นอดีตผู้ดำเนินรายการรายการเจาะใจนะครับบริการบริษัทของ jsl ครับในช่วงปี สี่สิบสาม ถึงปี สี่สิบแปด ที่สมัยนั้นออกอากาศทางททบ ห้า เอช ดี ก็ได้โพสต์ข้อความถึงข่าวนี้บอกว่ายืนยันกระแสข่าวการปิดตัวบริษัทบันเทิงยักษ์ใหญ่ระดับตำนานที่สร้างพิธีกรแล้วก็นักแสดงประดับวงการบันเทิงมานับไม่ถ้วนครับ jsl เนี่ยแน่นอนว่าพนักงานย่อมตกใจแล้วก็เสียใจเพราะเป็นการประกาศแบบฟ้าผ่าเลยไม่มีการแจ้งล่วงหน้าแต่ถ้ามองในมุมมองของผู้บริหารบริษัทก็คงจะเจ็บปวดไม่แพ้กันนะครับ ซึ่งนะครับพี่ตะบอกว่าได้ข้อมูลมาว่าบริษัทเองเนี่ยเผชิญกับปัญหาหนี้สินเกินทุนมาปีกว่าแล้วผู้บริหารพยายามเพิ่มทุนมาหลายครั้งแต่ก็ไม่สำเร็จนะฮะจนเริ่มผิดนัดชำระหนี้ทั้งๆที่หนี้ประมาณนี้นะก่อนหน้านี้ไม่เคยมีปัญหาเลยเพราะมีแหล่งเงินให้กู้มาโดยตลอดเจ้าหนี้มั่นใจว่าให้กู้แล้วมีโอกาสได้คืนแต่พอมาเจอช่วงสถานการณ์แบบนี้ยุคนี้เนี่ยนะฮะหาแหล่งเงินกู้ก็ยากมากเลยนะครับซึ่งนะครับอ่านคอมเมนต์ในข่าวแล้วเศร้ามากเลยในฐานะที่ พี่ตาเองเนี่ยก็เคยได้รับโอกาสจาก jsl ครับให้เป็นพิธีกรรายการเจาะใจเป็นเวลาถึงห้าปีด้วยกันนะครับพี่ตาก็เลยขอแสดงความเสียใจกับทุกฝ่ายทั้งพนักงานและก็ผู้บริหารบริษัทนะครับที่พยายามแก้ไขปัญหามาโดยตลอดเราจะรักทุกคนตลอดไปนะ jsl นะครับปลคอมเมนต์ไม่สุภาพขออนุญาตลบนะครับอันนี้จากโพสต์ของพี่ตานั่นเองนะฮะ อันนี้เมื่อวานไปอ่านใน Twitter มานะครับซึ่งใน Twitter พูดพูดเป็น เสียงแตกแล้วกันนะครับเสียงแตกบางบางกลุ่มอ่ะกลุ่มแรกก่อนกลุ่มแรกคือจะไม่เห็นด้วยคือกลุ่มของพนักงานที่แบบเฮ้ยอยู่ดีถูกปลดฟ้าผ่าถูกอ้างนั่นอ้างนี่บริษัทไปไม่ได้เงินทุนเท่านั้นมีดีเท่านี้คนที่เป็นพนักงานบริษัทก็งงแล้วก็มีการประกาศหยุดยุติตกงานแบบฟ้าผ่าเอาง่ายแล้วเงินชดเชยเนี่ยก็คือน้อยน้อยมากกับ กฎหมายกำหนดหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้อันนี้คือกลุ่มแรกอีกกลุ่มหนึ่งเขาบอกว่าก็น่าจะเป็นไปได้เพราะว่าถ้าอยู่อยู่ประกาศล้มละลายเลยแบบนี้พนักงานจะไม่ได้อะไรเลยสักบาทเดียวประมาณนี้นะครับประมาณนี้ที่ที่เขาถกเถียงกันแต่ก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งที่แทรกออกมาเล็กน้อยนะครับเล็กน้อยบอกว่าการประกาศแบบนี้เป็นการลดระดับบริษัทหรือเปล่านะบางทีอาจจะบอกว่า จากใหญ่ก็ให้เหลือกลางหรือจากเหลือเล็กไปเลยหรือเปลี่ยนไปอย่างอื่นไปเลยเพราะว่า เป็นการปรับเปลี่ยนเข้ากับยุคสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยเมื่อวานไปอ่านใน Twitter คือเห็นใจกับพนักงานที่อาจจะตกงานแบบฟ้าผ่าแต่อย่างที่พี่ตาบอกว่าปัญหาเนี่ยมันมีมาปีกว่าแล้วซึ่งพนักงานก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะน่าจะรู้อยู่แล้วว่าบริษัทเรามันมันมันไม่ค่อยที่จะมั่นคงแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับพอพอประกาศยุติแบบนี้คงจะไปต่อไม่ไหวจริงๆก็เห็นใจกับทุกฝ่ายเลยนะฮะเข้าใจแล้วก็น่าจะมีการช่วยเหลือนะครับแล้วก็เยียวยากับพนักงาน ที่ตกงานแบบฟ้าผ่า ได้อย่างเหมาะสมก็แล้วกันนะครับแต่ส่วนเมื่อวานเนี่ยที่โอมอ่านข่าวไปจำได้ไหมที่บอกว่ามีพนักงานคนหนึ่งที่บอกว่าเดี๋ยวก็หงายการ์ดล้มละลายแบบชดใช้หนี้ไม่ใช่ชดใช้หนี้สิขออภัย เขาเรียกว่าอะไรนะเยียวยา สิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็พนักงานก็เหมือนมีงานทำอะไรเงี้ยไม่รู้ว่าเรื่องราวนั้นอะไปถึงไหนแล้วที่มีการแชร์จากเพจเครื่องรีโมทนะครับเดี๋ยวต้องติดตามกันต่อไปแล้วกันนะฮะแต่ว่าเสียงนี้จากเสียงของอดีตนะครับเคยเป็นพนักงานใน jsl อย่างพี่ต๊ะ นารากรตียายนนั่นเองนะครับเออเมื่อวานเราก็หากันตั้งแต่เช้านะสรุปเป็นอะไรอะไรหากันตอนเจ็ดโมงสรุปตอนประมาณสามโมงเช้า jsl ประกาศเองซะเลยอย่างเป็นทางการไม่ต้องให้เป็นปริศนาอีกต่อไปนะครับอ่ะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงนี้เราขออนุญาตพักเบรกกันก่อนแล้วกันนะฮะขอขอบคุณกับโซโซโน่แล้วกันนะฮะใครอยากจะดูแลเรื่องของน้ำหนักโซโซโน่ช่วยคุณได้นะคุณผู้ชมเพราะโซโซโน่มีตัวซินไบโอติกที่มีจุลินทรีย์ทั้งพรีไบโอติกแล้วก็โปรไบโอติกนะครับเป็นนวัตกรรมที่ต่างประเทศนิยมใช้กันทั้งญี่ปุ่นแล้วก็อเมริกานะครับจะไปช่วยในการเคลือบลำไส้ทานไปแล้วไม่ปวดบิดขับถ่ายดีที่สำคัญบล็อกเบิร์นคูณสองสูตรนี้เคล็ดลับนี้จากพี่ขวัญพี่ลมหลินให้ลูกชายตัวเองอย่างน้องต่อเนี่ยทานจาก น้ำหนักร้อยกิโลเหลือเพียงแค่หกสิบโลเท่านั้นอ่ะวันนี้ใครอยากดูแลเรื่องน้ำหนักปลอดภัยมีอย.รับประกันและมั่นใจได้เลยกับโซโซโนวันนี้ครับโปรโมชั่นจัดเลยครับหนึ่งกล่องเนี่ยปกติราคา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท พี่ขวัญจัดโปรวันนี้ลดเลยครับ หนึ่งกล่องเหลือเพียงแค่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะฮะ ใครสนใจติดต่อ ไลน์ แอดด้านล่างที่โซโซโนไทยแลนด์หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะครับอ๋อและเคล็ดลับนี้นะฮะ พี่ขวัญบอกว่าเป็นเคล็ดลับควบคู่การปรับอาหารและออกกำลังกายด้วย อยากทานแล้วลดจริงลดชัวร์ติดต่อไปที่ ไลน์ แอดด้านล่างโซโซโนไทยแลนด์นะครับ เดี๋ยวช่วงนี้พักเบรกสักครู่หนึ่งนะฮะ ช่วงหน้าอ่ะไม่รู้ว่าลงคลิปไปแล้วใน YouTube จะเล่นหวยทันหรือเปล่า เพราะว่า เลขเด็ดจากอิงฟ้ามิสแกรนด์มาแล้วเขาว่าเลขเด็ดเลขชัวร์แบบนี้ จะแม่นจริงหรือเปล่าเดี๋ยวว่ากันช่วงหน้าพักเบรกครู่เดียวในช่วงนี้ครับ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ